I can write as fast as lightning.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this.
เอาเลยครับผมกาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในเกม HOK กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครที่เป็นตัวละครต้นแบบของ zata นะครับก็ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มี skill แบบเดียวกับ zata เลยและเดี๋ยวจะมาดูกันว่าผมจะสามารถบินได้คล่องเหมือนกับใน ROV หรือเปล่าก็ต้องบอกก่อนนะว่าใน ROV นี่ zata ผมก็ช่ำพอตัวนะถ้าเกิดตัวละครใน HOK ตัวนี้ skill เหมือนกับ zata จริงเพราะฉะนั้นรูปแบบการบินก็น่าจะเหมือนกันไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างกันนะครับก็เจอกับตัวของไอตัวเรียกหุ่นยนต์อีกแล้วนะจากคลิปที่แล้วนี่คือป่วนมากนะไอตัวนี้ก็เดี๋ยวจะหาโอกาสได้ทำคลิปนะแต่ตอนนี้คือยังไม่มีตัวของนางเลยนะครับโอเคมีเก็บเลือดหลังป้อมนะก็ตานี้เป็นตาแรกของเกม HOK เลยที่ได้เล่นในตัวของ Mid Lane นะครับผมหรือเลนกลางนั่นเองก็รูปแบบการเดินเกมก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันก็คือเคลียร์เลนแล้วก็เติมนะแต่ผมรู้สึกว่าเกมของ HOK เนี่ย minion เข้าไวกว่าตัวของ ROV เยอะเลยนะทำให้โอกาสในการเดินนี่ค่อนข้างยากมากแล้วโดนกดหน้าป้อมเลยโอ้โหมีหุ่นยนต์ออกมากดโอเคตอนนี้เราก็มีโอกาสได้เดินแล้วครับต้องรีบเดินรีบกลับนะแต่ว่าเมื่อรับ creep ก่อนดีกว่านะตอนแรกว่าจะรีบเดินรีบกลับแต่ว่า creep เข้าเลนแล้วครับผมต้องรับเลนก่อนนะเดี๋ยวเสีย creep เดี๋ยวเงินตามแม่โอกาสเดินยากจริงๆครับผมหรือว่าตัวของผมมันเป็นตัวที่เคลียร์เลนยากหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าตัวมัน skill ก็ไม่ได้เบานะจะเคลียร์ creep ครับเนี่ย skill รูปแบบเหมือนกับตัวของ zata เลยนะแต่แค่แอนิเมชันกับโมเดลตัวละครจะไม่เหมือนกันนะคือในซาตาใน ROV และ zata จะเป็นนกใช่ไหมแต่เนี่ยคือจะเป็นตัวละครถือพู่กันนะครับผมใช้สีในการสร้าง damage สร้างเรียกพู่กันออกมาปล่อยคลื่นหมึกออกมาอะไรประมาณนี้เรามาดู ulti กันนะว่าจะเป็นการบินแล้วจะอะไรครับสาดหมึกใส่ศัตรูอย่างนั้นเหรอตีครับตอนนี้เราก็เวล4เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองบินดูเลยดีไหมเดี๋ยวรอจังหวะครับศัตรูอยู่หน้าป้อมเกินไปนะครับก็น่าจะเป็นงานอยู่ระดับหนึ่งนะไม่ออกมาลึกเลยใช้ skill ต่อจากระยะไกลเอาโอเคเดี๋ยวหาจังหวะก่อนเดี๋ยวได้บินโชว์เดี๋ยวได้โชว์5 stack ตึงๆนะแต่ตกมานี่ร่วงเลยนะแต่ว่าคิดว่าการบินก็น่าจะไม่แตกต่างกับตัวของ zata หรอก ล่าสุดโรมบอกทำไมมึงไม่เดินเกมสักทีวะต้องเดินมาช่วยเคลียร์เลนนะถึงจะได้เดินโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยตัวของ carry ซะหน่อยนะป่าเราก็ไปพร้อมแล้วโอ้โหเดี๋ยวได้บวกกันแน่นอนโอกาสบินของเรามาแล้วผมจะเกิดแล้วครับผมจะต้องเกิดวันนี้แหละวันนี้ผมต้องเกิดบินโอ้โห5 stack ตึงๆครับผมเอ้ยไม่ถึง5 stack เมื่อกี้แค่4นะอ๋อเป็นการสาดสีจริงๆด้วยนะแบบเมื่อกี้มันจะเป็นเหมือนเม็ดสีนะเม็ดหมึกแบบลงมากระหน่ำยิงใส่ศัตรู โอเคเดี๋ยวกลับไปกันเลนของตัวเองก่อนนะเหมือนจะเพี้ยนพลาดนานไม่ได้ต้องรีบกลับไปรับ wave ครับผมเงินทั้งนั้นเลย
Evolved over the ages.
แม่ยังอยู่ครับคือยังพอมี step อยู่ยังแบบว่าถึงแม้จะไม่ได้เล่นตัวของ zata มานานนับหลายเดือนนะแต่ก็ยังพอบินได้อยู่นะมา HOK แต่เพื่อนเราไม่เปิด object หรอตัวของ mage เหรอ mage ฝั่งตรงข้าม มาป่วนงั้นเหรอโอ้ยหุ่นยนต์อีกแล้วเบียก น่ารำคาญนะ skill น่ารำคาญจริงอะไรจริงเลยอะ ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ skill เลยครับผมมีดึงหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่าประมาทดีกว่ากลับมาหลังป้อมครับเก็บเลือดโอเค roam เรามายังไงต่อ
Calligraphers maintain a
ถ้าเพื่อนเราใส่เราก็พร้อมบินนะ
style.
แต่ถ้าบินตกมาก็มองไม่เกี่ยวนะตาแรกครับ คือ wave มันหมดแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆแต่ว่าที่ยังกลับที่ยังบอกว่ายังวิ่งไม่ได้เพราะว่า ตัว mage ของตรงข้ามมันปาหุ่นยนต์มาเรื่อยๆเลยเนี่ยแล้วมันต้องคอยกันไง น่ารำคาญฝุดๆอยู่นะย่ายไหมเนี่ย
Things matter in calligraphy.
โอเคไม่มี Dark ไหม Dark Slayer ไหมเดี๋ยวลองสกิด Dark ดู
And structure.
เพื่อนเร็วเร็วเดี๋ยวลองสกิด Dark อยู่โอเคเพื่อนเอาครับหวานหมู object เป็นสิ่งสำคัญครับไม่ว่าเกมไหนก็ต้องให้ความสนใจกับ object นะครับ แต่ตัวของ HOK หรือ ROV นี่ในช่วงต้นเกมตัวของมังกรน่าจะโอเคกว่าเอา damage มาเล่น snowball ในช่วงต้นเกมแล้วเผลอแป๊บเดียวป้อมกลางจะแตกแล้วแล้วแตกไปแล้วครับผม นี่ขนาดไม่ค่อยได้เดินนะเนี่ยบินแม่งเลยอ้าวเครื่องตกเฉยอีหยังวะ อ๋อเมื่อกี้ถ้าเป็นอะไร ROV เครื่องไม่ตกนะน่ะ โอเคผมว่าตัวเนี้ย เริ่มมีกลิ่นแล้วเริ่มบินยากเริ่มรู้สึกว่าบินยากแต่ตอนนี้ถอยกันถอยกันถอยกันจะตายจะตายจะตาย โอ้ยเครื่องตกแบบนี้กลาง teamfight ไปเอาเด้อ แล้วเหมือนมีคนไม่ให้เรากลับบ้านว่ะพอดีบินแม่งเลยเอาเครื่องตกอีกแล้วอะไรวะเนี่ยเอ้ยตายไปเนี่ยกูเครื่องตกเฉยอะไรวะเนี่ยเอ้ยสองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะไอ้บาสไอ้บาสสองรอบแล้วนะ เกือบตายนะชีวิตเกือบหาไม่แล้วไม่ละเมื่อกี้จะไปบินใส่เขาเครื่องตกอัดหน้าเขาเฉยเลย สรุปมันบินยากหรือผมบินผิดจังหวะหรือผมกากหรือว่าอะไรวะเนี่ยแต่ว่าไปเล่น ROV ผมว่าผมคิดว่าตัวเองไม่น่าจะบินร่วงนะช็อตแบบเมื่อกี้ โอ้เศร้าเลยครับเกือบตายเลยนะโอเคตอนนี้มีเพื่อนอยู่ก็ขอห้าวนิดนึงละกันนะเพื่อนเราเก็บคิวไปแล้วหรือเปล่า
The brush is mightier than the sword.
อ้าวฝั่งมันรอด เฉย มาดิ โอเคทำให้เราเสียความมั่นใจเลยครับเครื่องตกไป2รอบแต่ว่าเราจะต้องไม่ให้อุปสรรคในการบินเครื่องตกอ่ะ แต่กูตกอีกแล้วรอบที่3โอ้ให้ตายสิเมื่อกี้เหมือนโดนผลักหรืออะไรก็ไม่รู้ว่าเครื่องหล่นเลยอะไรครับอีก3วิเดี๋ยวเราบินได้ใหม่อีก3วิเดี๋ยวเราบินได้ใหม่ได้ครับอย่าให้อุปสรรค ในการบินพลาดของเรามาเป็นตัวกำหนดว่าเราจะต้องพลาดไปอีกนี่ไงขึ้นครับ3 stack ขึ้นอยู่เมื่อกี้เป็น combo พื้นฐานแบบว่ายังไงก็ต้องติดอะคือ กด1แล้ว ulti พุ่งไปข้างหน้าคือยังไงก็ต้องติดอ่ะไอ combo เนี้ยมันไม่มีทางที่จะร่วงแน่นอนอ่ะ
Fast as lightning, evolved
เลนล่างมีคนลึกครับไปจัดการซะหน่อยไม่น่าทันละลองบินอีกสักรอบหนึ่งโอ้โหแล้วบิน last shot ตึงๆโอ้ยทีอย่างเงี้ย5 stack ได้เฉยทีเวลา last แล้วหล่อเลยนะ5 stack ตึงๆเลยนะสมกับชื่อช่องใหม่จริงๆนะ last shot โอเค เดี๋ยวต้องหาจังหวะฝึกเล่นบ่อยๆแล้วตัวเนี้ยเดี๋ยวเอาไว้หัดบินให้ช่ำโอเคอีก7 วิเดี๋ยวบินได้ใหม่ มาเพื่อนมาดิ skill ไปก่อนตีปกติไปก่อนตีปกติไปเรื่อยๆยังไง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  โอเคผมคงไม่ไป combo สุดความสามารถหรอกนะฝั่งตรงข้ามมันคือตัวแทงแน่นอนดูจาก skill ที่หนาขนาดนี้ตัวละครในการตี damage ที่โดนนะ กลับไปเลนบนดีกว่าดันลึกจัดๆเลยแล้วเพื่อนเราทิ้งเลนบนให้เขาดันอย่างนั้นเหรอเฮ้ย ขบวนหน่อยไหมฮัลโหลโอ้ยใกล้ตายแล้วได้นั่นน่ะ อ้อมอ้อมโหผมเดินอ้อมโลกเลยจังหวะนี้อ้อมโลกเลยอ้อมโลกบินอ้าวมียังไงยังไงโอเค นี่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 เริ่มเท่เริ่มเท่เริ่มเท่อยู่เท่อยู่เมื่อกี้5 stack ตึงๆเลยนะแต่บินลมครับผมฝั่งตรงข้ามตายไปก่อนแล้ว นะบวกบวกดีแล้วแต่ไม่มี ulti นะ14 วิเพื่อนใจเย็นฮัลโหลหัวไหล่ใจเย็นนะโอ้ยโดนผลักโดนผลัก เพื่อนโหล7 วิ เอาเหรอจะเอาเหรอโอ้โหเลนล่างก็ดันอยู่นะฮัลโหลหัวไหล่เลนล่างก็ดันอยู่นะเอาล่างก่อนปล่อยตัว support เลยแล้วกัน อ้าวโอ้โหบินขึ้นอีกแล้วบินขึ้นอีกแล้วบินขึ้นอีกแล้วแต่บินลมอีกแล้วกู อะไรวะเนี่ยโอเคมาตรงนี้ โอ้ยโอ้ย นัวนัวมากนัวมากโอเคได้ assist ครับ สรุป ulti ไม่มีประโยชน์เลยไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะผมเนี่ยทำอะไรประโยชน์เลย โอเคแต่ว่าตาแรกครับตาแรกตาแรก ยังไงยังไงมาอีกไหมบวกอีกไหมมาให้เราเป็นเป้าซ้อมบินให้เราหน่อยไหม ปึ๊บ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 3 stack ยังอยู่4 5ปึ๊บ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 ล่วงไหมโอ้โหยังไม่ตายอีกนิดนึงอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวโอเคแต่กูตายไหมเนี่ย มี flick ครับผม ไม่ใช่ flick ดิผมไม่ได้เอา flick มานี่หว่าตอนนี้ผมเอาล้างมา โอเคแต่ยังดีนะที่รอดอยู่กลับไปกันก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดันเลนบนให้เพื่อนก่อนนะเผื่อเพื่อนจะเปิด Dark Slayer เอ้ยแล้วเหมือนมีตัวอยู่ในป่าเราว่ะแต่เราเดี๋ยวเราเคลียร์ wave ก่อนดัน wave ไปให้สูงๆนะเขาจะได้ทำอะไรไม่ได้เหมือนเขาจะมาตัด wave เราหรือเปล่าเราก็ตัด wave เขาเหมือนกันเอาชิปหายแล้วชิปหายโดน jungle เขาโอ้โหบินหนีบินหนียังได้อยู่ยังได้อยู่สวนครับโอ้โหสวนสวนนี่4 stack ยังไงเพื่อนช่วยหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูตายไหมเนี่ยกดมั่วตัวตัวตับหมดเลย เชโดแล้วรอดเฉยเพื่อนมาช่วยครับ โอเคกลับบ้านก่อนนะช็อตนี้โอ้โหกลายเป็นตัวแท้งเลยกู อยู่ๆก็มาไล่ kill เราเฉยให้เหรอเห็นเราเครื่องตกบ่อยหรืออะไรอย่างงี้เหรอนี่ไงเอ้ยโอ้โหไอ้ตรงนั้นมันทำอะไรกันแล้ววะเหมือน ปล่อย skill ตอดบ้านเหรอ ไร้กาดนะไร้กาดต้องรีบไปครับรีบไปรับเขาหน่อยละนายรู้เปล่าว่าการที่นายหลอยบ้านเราแบบนี้นายจะเจออะไร แต่ไม่ต้องถึงมือเราแล้วล่ะเพื่อนเราน่าจะเล่นไปแล้วเอ้ยแต่เพื่อนเราเป็น support นี่หว่าโอเคแต่ป่าเราไปอ้อมหลังอีกตัวละ mage นี่อ่ะตายซะโอเค legendary ไปแล้วฝั่งเรา แม่ตอนนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะโอเคโอ้โหเพื่อนเราเดือดจัดเลยว่ะ เก็บหมดเลยอะเรามาทำอะไรวะเนี่ยมาวิ่งเล่นนับมาฝึกบินแล้วกันนะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับมาหาบินในแรงค์จะไปหาทำนะครับผมโดนด่านะครับในแรงค์สูงๆนี่ไม่ได้เลยนะเป็น
The brush is mightier than the sword.
ตัวภาระให้เพื่อนเลยเนี่ย โอเคดัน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 ไปดันดันโอ้เพื่อนเราต้องบวกกระจุยกระจายเลยตามป่าดีกว่าจะได้มีช็อตสวยๆกับเขาโอ้โหแล้วยังบินได้อยู่4 stack ตึงๆครับผมทำไมมันไม่ติด5สักทีวะ มายังไงยังไงโอ้โหอึดมากอึดมากอึดมาก ป้อมป้อมเออเคได้ kill ได้ป้อมโอ้สวยงามพระราม8เหมือนจะ auto attack last kill มาได้1ตัวเฉย อยากได้ buff ฟ้าจังเลยอ่ะเพื่อน
Calligraphy has evolved over the ages,
โอเคไม่เอาก็ได้ใช้ เวลาตีนานนะ
just as we have.
นึกว่าป่าจะตีให้อะไรอย่างงี้ มาบินบินเข้าไปบินเข้าไปโอ้โหโดนนิดนึงนี่ไงชอบลอยบ้านหนอโดนไปซะได้ป้อมครับ อ่ะอีกคิวหนึ่งของเราแล้วป่ะเออสวยงามพระราม8ครับอย่างนี้เนี่ยก็ยังไม่ตายเด้อ6-0เฉยว่ะ โอ้โหตานี้เพื่อนเราแบบว่า ขอบคุณเพื่อนละกับเพื่อนงามๆเลยแบบช่วยแบกจนแบบชนะเฉยอะ ถ้าตานี้เพื่อนเราเล่นไม่ดีนะผมบอกเลยว่ายับแน่นอนเพราะผมไม่สามารถแบกได้อะเพราะว่าพลาดบ่อยมากพลาดหลายจังหวะสุดๆเลยนะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะกับการเล่น mage ครั้งแรกในเกม HOK นะ โอเคก็ Silver 2ไปอีก1ดาวนะเดี๋ยวจะพยายามเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าน่าจะ rank Gold ทันอยู่นะสำหรับซีซั่นนี้ โอเคเห็นอย่างนี้ก็ยังได้คะแนนดีอยู่นะแต่อาจจะเป็นที่โหลหรือเปล่าเนี่ย ป่าเราน่าจะเป็น MVP แน่นอนอะ นั่นไง ตัวละครตัวนี้ของเป็นตัวละครที่ไม่มีในเกม ROV นะเป็นตัวละครแบบ original ของทาง HOK นะแล้วก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะเจ้าแรมเนี่ยไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่นให้ดูนะแต่ก็ยังเล่นไม่เป็นหรอกโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ